เอาละเชิญรับชมได้เลย เอาละครับสวัสดีทุกชมด้วยนะ ตอนนี้เราเกม Bully ไอเด็กเกรียนในตำนานนะ วันนี้ก็จะมา ปลดแอก ตู้ให้หมดโรงเรียนไปเลยครับ ซึ่งตอนนี้ครูกำลังเดินอยู่ที่ซอย3นะ ตอนนี้เราที่ซอยที่2นะครับ มึงจะไปแกล้งครูนะ โอ้ถู อนาล็อกข้างขวาไม่ถนัดเลย ถนัดไปข้างซ้ายครับ มันจะได้ทีไหมเนี่ยโอ้จาน
Worth before becoming the renowned neurosurgeon that I.
<laughs> มันถูไม่ได้นาทีครับ อ่ะ เนี่ยที่ตู้อื่น <laughs> ตู้แรกไม่ได้ต้องตู้นี้ การงัดแงะตู้นั้น ทำไมมันงัดยากจังวะ ได้แล้วครับ อะไรเทคบุ๊ก เอามาทำไมหนังสือในเด็กเรียนแล้วแต่จิมมี่แกเป็นเด็กเนิร์ดนะ เด็กเนิร์ดทีเราต้องไปเรียนเดี๋ยว ไปเรียน ตอนนี้ก็หมดอะไรทำนะ <laughs> ขี้เกียจทำภารกิจผมก็เคยเล่นจบไปแล้ว เอามึงทำครูอย่ามาจับดิมาเรียนอยู่เนี่ย <laughs> เห็นไหมครับว่ากำลังเดินเข้ามาในห้องเรียน
Girls, I'm
นะมาเรียนสักหน่อยนะผมเป็นเด็ก
going to be your music teacher this year.
ดี ให้ทำยังไงเนี่ย <laughs> อะไรอะ เล่นยังไงอะบอกหน่อย โอ้ ตึงเอาตึงตึงตึง ดูงี้กูน่าใช้คีย์บอร์ด <laughs> มันเหมือนกดไม่ค่อยถนัดนะ ตึงตึงตึง perfect good จิมมี่จะไปเป็นวงโยไง ตืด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  <laughs> เพลงเนี่ย ผมคิดว่าใน ข้างหน้าอาจจะมีปุ่มให้กดเยอะกว่านี้ก็ได้ หรือว่ามันอาจจะมาเร็วกว่านี้นะ ครูใจะเย็นครู ไม่เหมือนจิมมี่มันตีไม่เป็นเพลงกับเขาเลยวะ <laughs> ฟังดูอยู่เนี่ย อ้าวเพลงตก อ้าว ขอโทษทีครับครูอ้าวทำไมมันกดไม่ได้เลย ขอโทษครูมันกดไม่ติด <laughs> มันนะมึง อ้าวกด good เพลงมันจบแล้วล่ะอ้าว เพลงมันจบไปตั้งนานแล้วครู อะไร โอ้เช่ ได้แค่เสื้อ กูอุตส่าห์ตีตั้งนาน อะไรเนี่ยครูไปไกลเลยไม่ต้องเดินมา กูขอละ งั้นแหละครับแงะแม่งเลยครับ ปึ๊บปุ๊บปุ๊บ ถูครับ จังหวะนี้ครูกำลังสนใจไอ้นั่นอยู่นะเราก็แงะ ปึ๊บเรียบร้อย <laughs> ขอบคุณที่ล่อครูไปให้นะฮะตอนนี้เราก็จะมาแงะตู้เซฟให้หมดโรงเรียนกันอีกแล้วนะ ตอนนี้เราก็ดูครับ อ้าวทำไมมึงเดินออกมีวะจิมมี่ อ้าวไม่มี อ้าวไอสัตว์จะบังเลยดิ เห็นมึงไหมเนี่ย จิมมี่นะมึง <laughs> เอ้ย อะไรเงี้ยอ้าว what the fuck อ้าวตู้มึงเหรอตู้มึงเหรอ เสร็จเด็ก มึงเปิดเลย ไปเลยไปเลย <laughs> กูรับช่วยมึงต่อเอง นะครับจังหวะนี้งัดแงะตู้นะ ไม่ได้แดกกูหรอกครับอ้าวเสร็จเลยครับ ได้ไป อ้าวไป มาทำอะไรเยอะแยะวะเนี่ย ตอนนี้ และใครเขามันเล่นทูเบเดอร์ <laughs> อีผมสลวยสง่างามลงโคลนตมทีไรผมแม่งก็ยังเป็นเหมือนเดิม จังหวะนี้ก็โอ้ยถูอนาล็อกขวาไม่ค่อยถนัดครับผมไม่เหมือนภาคเพทูเพทูมันถูอนาล็อกซ้ายตัวเดินนะครับ นี่มันถูตัวโอ๊ยคูมึง <laughs> มันเป็นงัดแงะตู้ที่ลำบากมาก แต่ทำให้จิมมี่ต้องเดินหนีและครูทำไมมันเดินติดกันอย่างนั้นวะ ครูผัวเมียกันได้ไงเนี่ย ผัวเมีย เนี่ยกวนตีนแบบถูไปอีกข้างหนึ่งก็เสร็จปุ๊บแล้วก็ถูไปอีกข้างหนึ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บ จังหวะนี้ถูมั่วเลยครับ ถูช้าๆครับช้าๆไอ้ลง ปุ๊บเรียบร้อยต้องช้าๆครับอันถูเร็วมาก ได้อะไร อูเวอร์โซ เอาอีกตู้หนึ่งครับ แต่ถูช้าๆนะช้าๆ ต้องใช้สมาธิ จังหวะนี้เหมือนมีครูกำลังเดินตามหลังมาครูอย่าเอานะ ไม่เอานะครูผมเอาของเสร็จแป๊บ บล็อก ช็อกโกแลตเหรอครับ ช็อกโกแลต โอ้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 ยกูจะแดกต่อ ครู <laughs> กูจะมา save ครูอย่า เป็นไรเนี่ยเลขาเหรอ เดี๋ยว save แป๊บ แงะตู้ได้ เราต้องมาแงะตู้ต่อ คือ ตอนนี้เราไล่แงะตู้อย่างเดียวเลย ฮัลโหลโอ้โหรุ่นพี่วะ สวัสดีครับครู <laughs> ขอโทษครับ ไอ้อะจะมีมึงเดินวนอย่างเงี้ย แล้วล็อกเตอร์มีแค่นี้เหรอ อ้าวหมดแล้วเหรอ เอาหมดง่ายจังวะโอ้ย อะไรอะ ฟักยูใส่กันเอ้ย ชิบหายแล้วครูเดินมา เราต้องรอให้ครูเดินผ่านไป เอ้า อะไรมา come on man come on man เดี๋ยว fuck you ไปครับ เอาพวกมึงหาเรื่องไปกูแงะตู้ <laughs> หาเรื่องก็หาเรื่องกันไปแงะตู้ครับ ครูจะเดินสวนกลับมานะไม่เอานะ อ้าวดึกแล้วเหรออ้าว ตอนดึกแล้วบอก <laughs> กูกำลังแงะตู้มันอยู่เลยเอาได้แอปเปิล กูครับขอโทษ กูขอโทษ เดี๋ยวค่อยมาแงะต่อกันพรุ่งนี้ดีกว่านะครับ อ้าวใครมันหาเรื่องหอชายวะเนี่ย จัดกูจัด มึงหาเรื่องผิดถิ่นแล้วมึงหาเรื่องผิดถิ่นแล้วอ้าว อะไร โอ้ อ้าวไข่ฟรีครับ แหมจังหวะนี้ไปทำข้าวกิน ตื่นเช้าขึ้นมา แล้วจิมมี่ก็จะทำภารกิจ อันเดิมคือไปแงะตู้ ว่าตู้มันจะมีอะไรเพิ่มหรือเปล่า หรือว่าตู้เกมนี้มันไม่มีวันหมดวะคือแบบเราแงะไปหมดแล้ววันพรุ่งนี้มันก็มาใส่ของใหม่อย่างเงี้ย ไม่เป็นประมาณนั้นอ่ะ โอเค ตอนนี้เราก็แงะข้างบนหมดแล้วเราก็มาสำรวจที่ด้านล่างบ้าง นะฮะสวัสดีครับครูครูเดินไปไกลได้ไหม เอา ตีนยันกูเอา มึงบวกเหรอมึงบวกเหรอมึงบวกเหรอ มึงบวกเลยสัตว์ เอาไปแดก เอาติดปัดซบส้นตีนเลยครับ อะไรอะเอาพวกมึง เอาไปอีกดอกก็ได้กูแจกให้มึงฟรีมึง ไม่ต้องหลบไม่ต้องหลบไม่ต้องหลบมึงกวนตีนเหรอฮะ กูว่าจะเป็นอู้จาน <laughs> สิ่งที่กลัวที่สุดในจังหวะนี้คืออาจารย์ ตอนนี้ จิมมี่อยากจะเป็นเด็กเนิร์ดบ้างไปเรียนดีกว่า ดูก่อนว่าเป็นวิชาอะไร วิชาเอียง คอมซูเปอร์ตี้อะไรเนี่ย โอ้จังหวะนี้เราจะมากดเล่นกันนะ มาวิชาเคมีอะ เคมี PK มาเราต้องกด อึบ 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 A A B X ไม่ค่อยชินตาเท่ากับ จอยเพย์ จอยเพย์เนี่ยกูชินตาสุดละ จังหวะนี้จิมมี่กำลังลดน้ำแล้วก็หยอก อ้าวได้แป๊บเดียวครับมันเป็นวิชาที่ง่ายไปเลย แต่หลังๆมามันอาจจะรัวๆกว่านี้อะไร ระเบิดนี้กูได้ตั้งนานไม่ใช่เหรอ แล้วมันเพิ่งจะได้ฟรีตอนนี้ กู อะไรเนี่ย stop room stop อ้าว จังหวะนี้เราก็ต้องหาตู้ล็อกเกอร์ ล็อกเกอร์ไม่ใช่ล็อกเตอร์ ล็อกเกอร์ต่อนะ ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์อยู่นี่โอ้ ไปแล้วกูตอนนี้ เราก็จะหาตู้ ล็อกเกอร์ อีกเช่นเคย มาเราต้องถูช้าๆถูเร็วๆเกินไปไม่ได้ความรู้สึกว่าเหมือนมีครูกำลังเดินมา ซึ่งเราก็ไม่สน เราก็ต้องไขให้ได้ก่อน ที่ครูจะมาเห็น เรียบร้อยเสร็จเก็บศพ เร็วๆจิมมี่รีบเอาโอ้ยจิมมี่มันมาครูมันมาแล้ว อะไรเจ เต้นลำๆเนี่ยโอ้โห ตรงนี้มันมีสองช่อง อะไรอะ ครูครับ จิมมี่ถึงงงครูเป็นอะไรครับ วันนี้ครูสมองไปแล้วครูไปแล้วครูก็แงะต่อเลย อ้าวอันนี้มันถูกกึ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 กได้ครับ เศษเศษ เศษต่ออะไรอ่ะ ขอโทษ <laughs> ตู้ล็อกเกอร์เนี่ย งั้นเราก็ไปแงะตู้อื่นก่อนก็ได้ ไม่เป็นไร โหจังหวะนี้ได้เวลาเข้าเรียนอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวจิมมี่จะไปเป็นเด็กเนิร์ดอีกครั้งหนึ่งนะ อึ๊บ บล็อกอะไรเนี่ย อ้าวไม่เดินติดอย่างนี้ วิชาอะไรอ่ะ โอ้ English เหรอ English นั้นกูชิ่งเลย กูขี้เกียจมานั่งคิดภาษาอังกฤษ เป็นวิชาอื่นก็ได้ศิลปะอะไรก็มา ซ่อมจักรยานก็ซ่อมได้ ทั้งช้อนทั้งซ่อมเลย ไอ้ textbook อีกละเด็กเรียนครับว่าผมพวกเด็กเนิร์ดนะ กูอย่าจับผมนะผมเด็กเนิร์ด <laughs> เด็กเนิร์ดตั้งใจเรียนนะครู มาเอาครูแจกหนังสือเลย <laughs> ครูอย่ามาไล่ ผมเด็กเนิร์ดนะครูผมเด็กเนิร์ด <laughs> โอ้โหทำไมมันเยอะจังวะ ครู เหนื่อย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 จิมมี่ไม่เหนื่อยครับ เป็นเด็กๆต้องแรงเยอะๆจะแบบฟุตแรงฟิต เอ้ย เขาเรียกครูมารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมาย จังหวะนี้กี่ทุ่มแล้วผมดูเวลาจริงๆผมเนี่ย <laughs> สองทุ่ม สองทุ่มครึ่ง สองทุ่มครึ่งนะ แต่จังหวะนี้ในเกมบ่ายสอง ครูไม่อยู่แล้ว จิมมี่ไปเลย จิมมี่เปิดศึกไหม แจกให้หนึ่งดอกไม่ถึง น่าจะไม่ถึงนะ ถ้าถึงป่านนี้ก็โดนแล้วเนาะ กูครับผมแจกให้ โอ้ยโอ้โหมารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมาย อ้าวไม่ได้แดก <laughs> จังหวะนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะผมเพราะผมหาล็อกเกอร์ไม่เจออีกแล้วนะ คิดว่าน่าจะมาค้นหมดโรงเรียนแล้วมั้ง เนี่ยก็เดินหาอยู่เนี่ยอ้าวโอ้เจออีกอันหนึ่งครับ มาเราก็แงะต่อ แงะตู้ล็อกเกอร์ จังหวะนี้ล็อกเกอร์ เราต้องแงะ เพื่อจะดูว่าได้อะไร แต่อะไรครับอ้าว อีกแล้วช็อกโกแลตเยอะ มาทำอะไรเยอะแยะว่าช็อกโกแลตเนี่ย ช็อกโกแลตเหรอ ไม่ครู ไม่ครูต้องเดินมาทางนี้ครู ทางอื่นมีให้เดินไปก็ไม่ไป อ้าวไม่เห็นเฉยเลยบาดาน่า ได้บาดาน่า นะดู อ้าวทำอะไรอ่ะ อ้าว จังหวะนี้เราจะเดินไปตู้ล็อกเกอร์อีกฝั่งหนึ่ง ว่ามันมีอีหยังอีกไหม ไม่มี ก็เดินดูให้หมดก่อนถ้าเผื่อมี ถ้าไม่มีก็ขอจบคลิปก็แล้วกันนะ จิมมี่นัก อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไล่ กูนี่วิ่งเลย เนี่ยจิมมี่ ความรู้สึกว่ามันไม่มีแล้วนะ ความรู้สึกว่ามันตู้ที่มันล็อกพวกนี้มันไม่มีแล้วนะฮะ โอเคงั้นขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผม ตู้ก็ไม่มีให้งานนี้แล้วนะฮะโอเคครับผมบ๊ายบายครับ